ใน Wednesday ซีซั่นสองนี้ค่ะ ผู้ชมจะได้เห็น Outcast สายพันธุ์ใหม่ๆ ที่ไม่มีในซีซั่นแรกเข้ามามีบทบาทในเนื้อเรื่องมากขึ้นค่ะ และเป็นไปได้ค่ะว่าในซีซั่นที่สามเนี่ยเราจะได้เห็น Outcast สายพันธุ์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นอีก คำว่า outcast นะคะ ถ้าไม่ได้พูดถึงในซีรีส์ Wednesday เนี่ย มันจะเป็นคำนามที่หมายถึงคนที่ถูกขับไล่ ถูกกันออกไปจากสังคมค่ะ ส่วนในซีรีส์ Wednesday เนี่ย เป็นคำที่ใช้เรียกผู้คนที่มีความเหนือมนุษย์ค่ะ ส่วนคนธรรมดาเนี่ยจะเรียกว่า normie ซึ่งในจักรวาล Wednesday นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่าง outcast กับ normie เนี่ย มักจะมีปัญหาอยู่เสมอค่ะ แต่ก็มีไม่น้อยนะคะที่อยู่ร่วมกันได้ ซึ่งจะต่างจากเนื้อเรื่อง Original ของ The Addams Family ค่ะ ที่ไม่มีคำว่า outcast หรือว่า normie ทำให้ครอบครัวอดัมส์เนี่ยมีความลึกลับที่อธิบายไม่ได้ ในยุค เก้าสิบ แฟนหนังแฟนการ์ตูนเนี่ยก็มักจะตั้งข้อสังเกตว่าครอบครัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นผีหรือว่าเป็นสิ่งลี้ลับบางอย่าง ในซีรีส์ Wednesday ค่ะ Outcast มีลักษณะทางกายภาพที่แบ่งเป็นสองแบบนะคะ ก็คือพวกที่อยู่ร่วมกับมนุษย์ได้ กับอีกพวกหนึ่งก็คือมีรูปลักษณ์ที่เป็นอสุรกาย ขอใช้คำว่าอสุรกายแล้วกันก็คือมีรูปลักษณ์ที่แปลกไปจากมนุษย์นั่นเองนะคะ มันก็เลยทำให้มี Outcast บางสายพันธุ์เนี่ยเป็น Outcast ในหมู่ Outcast อีกทีหนึ่ง อย่างเช่น ไฮที่จะดุร้ายแล้วก็ไม่สามารถควบคุมได้เวลากลายร่างค่ะ จุดสังเกตอีกอย่างคืออะไรก็ตามที่เป็นอสุรกายที่ดุร้ายนะคะ ก็มักจะหายากหรือสูญพันธุ์ไปแล้วค่ะ อย่างเช่นเยติ มิโนทอร์ เป็นต้น ทีนี้เรามาพูดถึง Outcast ที่ปรากฏในเนื้อเรื่องของ Wednesday กันบ้างดีกว่าค่ะ มาเริ่มจากตัว Wednesday กันก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือจิตสัมผัสค่ะ ความสามารถก็คือการมีนิมิตทางจิต รวมถึงการมองเห็นอดีต ปัจจุบันหรืออนาคตของบางคนอาจจะไม่แม่นยำหรือบิดเบือนไปได้ตามสถานการณ์ และพลังจะขึ้นอยู่กับบุคลิกภาพและนิสัยค่ะ บางคนอาจจะสื่อวิญญาณได้ บางคนอาจจะทำนายนิมิตในฝันได้แตกต่างกันไปตามบุคลิกภาพค่ะ โดยจะแบ่งเป็นโดฟและเลเวนที่เรียกแบบนี้นะคะ เพราะว่านกพิราบเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีความอ่อนโยนแล้วก็ซื่อสัตย์ค่ะ ในขณะที่เรเวนเนี่ยเป็นนกที่มีความลึกลับและเจ้าเล่ห์ทำให้นิมิตที่เห็นเนี่ยอาจจะเป็นด้านดีหรือด้านร้ายได้แม้จะเป็นเรื่องเดียวกันก็ตามนะคะ ตัวละครที่มีความสามารถนี้ค่ะได้แก่ Wednesday Addams Morticia Addams Ophelia Fum Hester Fum Sylvia Toff และ Rosalind Lodwood ค่ะ ความสามารถนี้เนี่ยจริงๆมีจุดอ่อนอยู่นะคะ เพราะว่าจิตสัมผัสเนี่ยผันแปรไปตามอารมณ์ความรู้สึกค่ะ ภาพที่เห็นจึงกำกวมและบิดเบือนได้ และถ้าไม่นับเรื่องการเห็นนิมิตแล้วแล้วก็พวกเขาก็จะดูเหมือนนอมีทั่วไปค่ะ สามารถเจ็บสามารถตายได้ จุดแข็งก็คือการสัมผัสค่ะ เราจะเห็นในหลายๆฉากนะคะ ว่าการสัมผัสเนี่ยเป็นการเรียกนิมิตที่จะเพิ่มความแม่นยำได้ค่ะ อย่างเช่น การจับวัตถุที่เคยเป็นของใครบางคนมาก่อน หรือเคยอยู่ในเหตุการณ์บางอย่างมาก่อนค่ะ รวมไปถึงการจับมือหรือการสัมผัสตัว ก็จะสามารถเห็นนิมิตที่เกี่ยวข้องกับคนคนนั้นได้ค่ะ ต่อไปคือ werewolf หรือว่ามนุษย์หมาป่าค่ะ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพวกเฟอร์ค่ะ เมื่อพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยมักจะกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าที่มีความว่องไวและมีพละกำลังมหาศาล มักจะอยู่รวมกันเป็นฝูงทั้งตอนที่เป็นมนุษย์แล้วก็ตอนที่กลายร่างค่ะ สังคมของ werewolf ในช่วงที่เป็นมนุษย์เนี่ยค่อนข้างจะไร้ระเบียบค่ะ แล้วก็มักจะส่งเสียงดัง พวกเขาเนี่ยยังมีเล็บที่งอกยาวได้ แล้วก็กินเนื้อดิบได้ทั้งในตอนที่เป็นร่างหมาป่าแล้วก็ร่างมนุษย์ค่ะ ในสังคม werewolf นั้นจะมีจำพวกที่เป็นอัลฟาซึ่งมักจะกลายร่างครั้งแรกในช่วงพระจันทร์สีเลือด และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะกลายร่างได้ โดยไม่ต้องรอพระจันทร์เต็มดวงค่ะ อัลฟามักมีความแข็งแกร่งและดุร้ายกว่า จึงมักถูกฝูงไล่ล่าค่ะ แต่ถ้าชนะเนี่ยก็จะได้ขึ้นเป็นจ่าฝูง แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะออกจากสังคม werewolf เป็นหมาป่าเดียวดายนั่นเองค่ะ ตัวละครที่เป็นมนุษย์หมาป่าในเรื่องได้แก่ เอเนตซินแคลร์ บรูโนยูสัน และอิซาเบลล่าคลาบีค่ะ ไฮเป็น outcast ที่ไม่ได้รับการยอมรับจาก outcast ด้วยกันเองค่ะ เนื่องจากร่างกายของพวกเขานั้นควบคุมไม่ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับอารมณ์ด้านลบเป็นหลักเลย จึงดุร้ายแล้วก็ไล่ฆ่าไม่เลือกค่ะ นอกจากการกลายร่างแล้วเนี่ย ความสามารถที่ติดตัวมาคือประสาทสัมผัสที่ไวกว่าปกติ พวกไฮเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวได้เร็วและนาน มีความทนทานต่อบาดแผล ไฮแตกต่างจาก outcast สายพันธุ์อื่นๆ พวกเขาจะเหมือน normie ปกติธรรมดาเลยค่ะ จนกระทั่งเกิดอารมณ์ด้านลบ เช่น ความกดดัน เครียดแค้น พยาบาทริษยา และถูกปลุกโดยคนที่ไปกระตุ้นด้านมืดในตัวออกมาค่ะ คนปลุกจะกลายเป็นเจ้าของไฮและไฮก็จะมีสถานะเป็นทาสที่เชื่อฟังคำสั่งไปในทันที ตัวละครที่เป็นไฮในเนื้อเรื่องนะคะ ได้แก่ไทเลอร์กาปินและฟรานซัวกาปินค่ะ fact สักเล็กน้อยเกี่ยวกับไฮนะคะ ชื่อของไฮเนี่ยมาจากนิยายโกธิกเรื่อง The Strange Case of ด็อกเตอร์ Jekyll and มิสเตอร์ Hyde ค่ะ ตัวนิยายเนี่ยเล่าถึงคุณหมอเจกิลที่เป็นคนดีมีคุณธรรมในสายตาผู้อื่นนะคะ แต่ลึกๆแล้วเนี่ยเขาอึดอัดและต้องการปลดปล่อยค่ะ จึงคิดค้นน้ำยาลับที่สามารถแยกด้านดีและด้านชั่วของมนุษย์ออกจากกันได้ เมื่อดื่มเข้าไปนะคะ เขาก็จะกลายเป็นมิสเตอร์ไฮที่ดูน่าเกลียดน่ากลัว และมีอารมณ์โหดร้ายรุนแรงค่ะ ซึ่งมันทำให้เขารู้สึกมีอิสระ และเมื่อไฮเริ่มฆ่าคนและควบคุมไม่ได้ ด้วยน้ำยาลับอีกต่อไปนะคะ เขาจึงตัดสินใจฆ่าตัวตาย เพื่อหยุดความอันตรายของตัวเองค่ะ เรียกว่าตามเนื้อเรื่องเนี่ยด้านดีเอาชนะด้านชั่วได้ค่ะ แต่จุดจบก็คือความตายนั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวละครอย่างไทเลอร์เนี่ยก็ต้องมาเดากันต่อไปนะคะว่าจะตรงตามนิยายโกธิกเรื่องนี้หรือเปล่า ไซเรนเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพวกสเกลค่ะ เป็นกลุ่ม Outcast ที่มีมากที่สุดในโรงเรียน Nevermore ถึงขนาดมีหอพักเฉพาะเป็นของตัวเองเลยค่ะ พวกไซเรนนะคะ เมื่อโดนน้ำจะกลายร่างจากมนุษย์ไปเป็นเงือก มีดวงตาและเกล็ดสีฟ้า มีพรสวรรค์ในการร้องเพลงค่ะ และอีกหนึ่งความสามารถที่ทรงพลังมาก ก็คือการพูดเพื่อควบคุมความคิดความรู้สึกของผู้คนที่ได้ยินได้ฟังค่ะ แต่พรสวรรค์นี้เนี่ยก็เป็นทั้งจุดเด่นแล้วก็จุดอ่อนนะคะ เพราะถึงแม้จะใช้ควบคุมใครก็ได้ แต่ก็ยังมีวิธีป้องกันเสียงไซเรนได้ด้วย รวมไปถึงในยุคปัจจุบันนะคะ พวกนอมี่เนี่ยก็อาศัยผลประโยชน์ตรงนี้ในการใช้ควบคุมไซเรนให้ใช้พลังเพื่อสิ่งที่ตนต้องการค่ะ อีกจุดอ่อนหนึ่งก็คือพลังนี้เนี่ยเสื่อมได้ตามวัยค่ะ ยิ่งเริ่มแก่ชราพลังก็จะยิ่งเสื่อมลงค่ะ ตัวละครที่เป็นไซเรนได้แก่เบียงกาบราเค กาเบรียนบาเค ดิวิน่า และเคนค่ะ กอกอนเป็น outcast ที่แม้จะเหมือนคนทุกประการ พวกเขาไม่ได้มีความสามารถหรือพรสวรรค์อะไรเป็นพิเศษนะคะ ยกเว้นเพียงงูที่มาอยู่แทนเส้นผมบนหัวของพวกเขาค่ะ มันจะทำให้ผู้ที่เห็นเนี่ยกลายร่างเป็นหิน พวกกอกอนจึงมักจะสวมหมวกเอาไว้อยู่เสมอ กอกอนเนี่ยเป็น outcast ที่มีนิสัยเงียบๆ ขี้อาย ไม่ค่อยสุงสิงหรือสร้างปัญหาให้ใครค่ะ ถ้าให้เทียบแล้วเนี่ยการอยู่เป็นฝูงของพวกเฟอร์ก็คือเรา extrovert ส่วนกอกอนเนี่ยเป็นพวก introvert นั่นเองค่ะ ดังนั้นจึงมีนิสัยบางอย่างนะคะ ที่ทำให้เอแจ็คเนี่ยเข้ากันกับอีนิดไม่ค่อยได้ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะชอบกันในช่วงแรกก็ตามค่ะ จุดอ่อนอย่างเดียวของพวกเขาก็คือกระจกนั่นเองค่ะ เพราะว่าเมื่อเห็นตัวเองตอนที่ไม่ได้ใส่หมวกเมื่อไหร่เนี่ยกลายเป็นหินแน่นอน แต่สำหรับการมองหัวกอกอนแล้วกลายเป็นหินเนี่ยก็จะไม่ได้กลายเป็นหินตลอดไปนะคะ จะอยู่เป็นหินสักชั่วโมงหนึ่งค่ะ ตัวละครที่เป็นกอกอนได้แก่เอแจ็คเปโตรโปลิส แวมไพร์เป็น outcast ที่มักจะร่ำรวย เนื่องจากพวกเขามาจากครอบครัวตระกูลเก่าแก่ และมีอายุยืนยาวค่ะ บทบาทของแวมไพร์ในซีรีส์ Wednesday เนี่ยยังมีไม่มากนักนะคะ และในซีซั่นที่สองเนี่ยก็แทบจะไม่มีตัวละครแวมไพร์ให้เห็นเลยค่ะ เราจึงรู้แค่ว่าพวกเขาเนี่ยสามารถใช้ชีวิตอยู่ตอนกลางวันได้ แต่สายตาจะอ่อนแอลงมากๆ ทำให้ต้องสวมแว่นกันแดดอยู่ตลอดค่ะ ตัวละครที่เป็นแวมไพร์นะคะได้แก่โยโกะทานากะค่ะ การควบคุมสัตว์ Outcast ประเภทนี้นะคะ มักจะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไปตามความสามารถในการควบคุมสัตว์ชนิดต่างๆ ค่ะ เช่นบางคนเนี่ยสามารถควบคุมสัตว์ได้แค่ประเภทเดียว บางคนควบคุมได้หลายประเภทค่ะ ความสามารถคือการควบคุมสัตว์ให้ทำตามคำสั่งได้ เรายังไม่ทราบข้อมูลมากนักนะคะ แต่อาจจะมาจากความสนใจและการฝึกฝนส่วนตัวด้วย อย่างเช่นที่เราเห็นได้จากยูจีนออทิงเกอร์ค่ะ ที่ในซีซั่นแรกเนี่ยเขาควบคุมผึ้งได้ แต่ในซีซั่นที่สองเนี่ยก็พัฒนาความสามารถจนสามารถควบคุมแมลงได้หลากหลายชนิดเลยนะคะ แล้วก็ยังมีตัวละครนอร์มี่อย่างจูดี้สโตนเฮิร์ตค่ะ ที่เธอเนี่ยควบคุมได้แค่อีกาเท่านั้น เนื่องจากพลังของเธอนั้นได้มาอย่างผิดธรรมชาตินั่นเองค่ะ พลังไฟฟ้าเป็น Outcast ที่มีความสามารถในการสร้างกระแสไฟฟ้าค่ะ พวกเขาจะสร้างกระแสไฟฟ้าได้ที่ปลายนิ้ว และเนื่องจากว่าตัวละครที่มีพลังไฟฟ้าในเนื้อเรื่องทั้งหมดนะคะ เป็นครอบครัวอดัมส์ค่ะ ได้แก่พักลี่ ลุงเฟสเตอร์ และคุณพ่อโกเมสค่ะ ที่ในบทเนี่ยก็มักจะพูดนะคะว่าพวกเขาเนี่ยเป็น Outcast ที่มีพรสวรรค์ในการสร้างไฟฟ้ามากๆ คือมีกระแสไฟฟ้าสูงถึงขั้นสามารถใช้เป็นแหล่งพลังงานมหาศาลได้เลย จึงเป็นไปได้ค่ะว่ากลุ่มพลังไฟฟ้าบางคนเนี่ยอาจจะมีกำลังไฟที่น้อยกว่านี้ค่ะ แล้วก็ยังมีจุดอ่อนด้วยนะคะ ถ้าหากใช้พลังไฟฟ้ามากเกินไปเนี่ยพลังก็อาจจะหายไปตลอดกาลได้เลยค่ะ พลังไฟเป็น Outcast ที่มีความสามารถในการควบคุมไฟได้ค่ะ แล้วก็สร้างเปลวไฟได้ ตัวละครที่มีพลังนี้นะคะ ก็คือครูใหญ่แบลลี่ดอทแม้จะยังมีข้อมูลไม่มากนักนะคะ แต่เท่าที่เห็น Outcast สายพันธุ์นี้สามารถสร้างเปลวไฟได้จากปลายนิ้ว และสามารถยิงลูกไฟในระยะไกลได้ค่ะ อีกทั้งยังเผาคนได้ทั้งเป็นเลยด้วย พลังการเปลี่ยนรูปร่าง เป็น Outcast ที่มีความสามารถในการเปลี่ยนรูปร่างเป็นสิ่งมีชีวิตใดๆก็ได้ตามความต้องการค่ะ สามารถเปลี่ยนได้ทั้งรูปร่างท่าทางแล้วก็เสียงนะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนเพียงบางส่วนเท่านั้นก็ได้เช่นกัน ตัวละครที่มีพลังนี้คือครูใหญ่ลาเลซ่าวีมส์ มนุษย์ไร้หน้า เนื่องจากเป็น Outcast ที่ยังไม่มีบทบาทในทั้งสองซีซั่นนะคะ เราเลยยังไม่แน่ใจว่าเขามีพลังอะไร แต่อย่างน้อยที่สุดเรามักจะเห็นว่าตัวประกอบเหล่านี้เนี่ยสื่อสารกันได้ มองเห็นกันได้ โดยไม่ต้องใช้ตาและปากค่ะ มนุษย์ล่องหน เป็น Outcast ที่มีความสามารถในการล่องหนหายตัวได้ค่ะ ตัวละครหนึ่งเดียวที่ปรากฏคือ แอกเนส เดอร์มิล ซึ่งเธอสามารถล่องหนได้ทั้งตัว หรือเฉพาะบางส่วนก็ได้เช่นกันค่ะ ดาวินชี เป็น Outcast ที่มีความสามารถในการเคลื่อนย้ายวัตถุ และสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ค่ะ พลังของดาวินชีอยู่ที่มือขวา ดังที่แสดงให้เห็นในนักเรียน Nevermore ที่กำลังสร้างกองฟืนสำหรับพิธีกองฟืนผู้ก่อตั้งค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในตัวซีรีส์เนี่ยมีจุดที่ไม่ continue ค่ะ นั่นก็คือในซีซั่นแรกมีนักเรียน Nevermore พลังดาวินชีอย่างโลวันลาสโลที่ใช้พลังจากมือซ้ายค่ะแต่ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ว่าเด็กดาวินชีเนี่ยอาจจะใช้พลังในมือข้างที่ถนัด เหมือนกับบางคนที่ถนัดมือซ้ายมากกว่ามือขวา ซึ่งเป็นประชากรส่วนน้อยของโลกค่ะ จุดแข็งของดาวินชีไม่ใช่แค่พลังจิตในการเคลื่อนย้ายวัตถุนะคะ แต่คือความสร้างสรรค์ในการใช้พลังนี้ค่ะ ตัวอย่างของการสร้างสรรค์ก็คือผลงานของไอแซคไนท์ที่สร้างหัวใจมนุษย์จากเครื่องกล และเครื่องจักรยื้อชีวิตที่ศาสตราจารย์โอลอฟใช้ค่ะแต่จุดอ่อนก็คือการใช้พลังนี้เนี่ยแฝงมากับอาการ perfectionist ค่ะ ที่จะต้องทำให้สมบูรณ์แบบมาก จนเกินขอบเขตค่ะ สังเกตได้จาก สอง ตัวละครดาวินชีอย่างโลวันลาสโลนะคะ ที่หมกมุ่นอยู่กับการทำตามคำทำนายของแม่ จนตัวเองถึงแก่ชีวิตในที่สุดค่ะ และไอแซคไนท์ก็เช่นกันค่ะ เขาหมกมุ่นอยู่กับสิ่งประดิษฐ์ จนทำให้ตัวเองถึงแก่ชีวิตด้วยเช่นกัน พูดถึงตัวละคร Outcast ทั้งหมดที่ปรากฏในซีรีส์แล้วนะคะ ก็ยังมีในบทที่เขาเอ่ยถึงไกลๆอยู่นะคะ เป็น Outcast ที่สูญพันธุ์ไปแล้วค่ะ มีบทพูดทั้งในซีซั่นที่ หนึ่ง และซีซั่นที่ สอง นะคะ ที่เอ่ยถึงเยติตามกิจกรรมงานโรงเรียนของ Nevermore นะคะ จากบทพูดนะคะ เยติเขาสูญพันธุ์ไปแล้วในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Outcast ค่ะ นอกจากนี้ในเทศกาลวันแห่งความตายนะคะ ก็ได้มีการระลึกถึง Outcast ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว อย่างเยติ ไซคลอป และมิโนทอร์ รวมถึงสายพันธุ์อื่นๆที่ถูกขับไล่โดยนอร์มี่ จนไม่เหลืออยู่แล้วในโลกใบนี้ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือสายพันธุ์ Outcast ต่างๆ ที่ปรากฏในซีรีส์ Wednesday ที่เขาเนี่ยได้สร้างจักรวาลให้ The Addams Family มันใหญ่มากขึ้นค่ะ แต่รากฐานของ Outcast เนี่ยก็เต็มไปด้วยการหลบซ่อนที่สื่อเข้ากับตัวเนื้อเรื่อง Original ของ The Addams Family ซึ่งพูดถึงความต่างระหว่างคนแปลกๆกับคนที่ดูธรรมดาค่ะ ตัวซีรีส์ Wednesday เนี่ยก็ได้เพิ่มความ dark ลงไปนะคะ เกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำระหว่าง Normie กับ Outcast ทั้งหลายค่ะ เป็นการบอกถึงความน่ากลัวของ Normie ที่กระทำต่อกลุ่มคนที่เป็น Outcast ค่ะ ที่ภายนอกเนี่ยมักจะถูกพูดถึงในทางลบ เป็นพวกคนที่ดูเหนือธรรมชาติ ดูมืดมนลึกลับน่ากลัว แต่การกระทำของนอร์มี่ในเรื่องเนี่ยก็บอกเป็นในว่าความจริงแล้วเนี่ยจิตใจของมนุษย์นี่แหละที่น่ากลัวและไว้ใจไม่ได้ยิ่งกว่าสิ่งเหนือธรรมชาติใดๆในโลกค่ะ